นี่ครับพี่ช่างเครื่องมือช่างที่เราซื้อไปนะครับแล้วแบตมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเครื่องมือช่างที่ได้ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันแรงไม่ถึงหรือว่าใช้แป๊บๆแบตก็หมดนะครับแนะนำเป็นแบตของ Creality ตัวนี้เชื่อไหมว่ามอเตอร์มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับต้องขึ้นอยู่กับแบตด้วยนะคือการจ่ายไฟที่เสถียรและแบตนะครับแบตอึดแบตทนเนี่ยมันทำให้เครื่องมือของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับแบบเนี้ยตัวนี้เป็นขั้ว ดี วาย นะครับ ใส่กับมาซารุแล้วก็โอซุกะได้และตัวนี้นะครับเป็นขั้ว เอ็ม ที นะครับแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแบตตัวนี้นะครับที่เราได้ไปนะที่เราสั่งไปนะครับ มันใช้แป๊บๆมันก็หมดนะนี่เลยของ Creality เป็นขนาดไซส์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาดูใกล้ๆนี่ครับเป็นขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะถ้าแบตพวกนี้จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับมันจะเล็กกว่าแบตมันจะใหญ่กว่าแบตเซลล์นะครับใหญ่กว่าอึดกว่าแล้วก็ทนกว่าไฟก็แรงกว่าทำให้นะครับเครื่องมือช่างของเรามีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับพิกัดเดี๋ยวผมปักให้นะครับขั้ว ดี วาย กับขั้ว เอ็ม ที ในตะกร้านี้เลยครับ